สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะล็อตแรกจะหมดแล้วนะคะ มันจะเป็นแบบ LOT ล็อตหนึ่ง
กดตะกร้าค่ะ
ใครมีคือ limited อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ น้องสองคนนะฮักค่ะ น่าฮักบ่ครับ น่าฮักหรือน่ารักครับ สวัสดีครับอโลสวัสดีครับ สวัสดีเจ้า ขอบคุณที่แชร์ให้นะครับ พี่โอโอ สวัสดีจ้า พี่สมสมัย อุ่นแก้ว นี่นางท้องใบ สวัสดีค่ะ สั่งตั้งแต่วันอังคารรอ
วันอังคารมื้อนี้วันหยังพฤหัส
ครับ มือฮือกับฮอดแล้วครับ
มื้ออื่นนี่แหละฮอดตั้งแต่กับมื้อนี้แหละฮอด
ถ้าเบิ่งเอาครับ ไว้อยู่มีญาตินามสกุลเดียวกันกับอาโลครับ นามสกุลมันคือกันซื่อๆบางเทื่อก็มีเนาะ มาแล้วแม่นครับมา สั่งมาซ่อมบ้านแล้วเหรอ มาแล้ว ใจดีมากๆเลยค่ะกำลังจะสั่งสองชุดที่สองค่ะ
กดเลยค่ะ
ก็เลยครับของพี่หมดแล้วเหรอครับ ชุดที่สองแล้วก็ชุดที่สามชุดที่สี่ชุดที่ห้า ตามลำดับไป
ใช่ กลางวันตะกร้าไม่ค่อยฮอตหรอก
ไฟเบอร์หน่อยไฟเบอร์ก็มีนะครับ
ไฟเบอร์ก็มีนะ เดี๋ยวขึ้นปักไฟเบอร์ให้นะคะ ไฟเบอร์3กล่อง ไฟเบอร์3กล่อง450พี่ค่ะทุกวันเลย
นะครับลูกทุ่งดีจ้าดีใช่ไหมขอบคุณนะครับ
กีตาอืดลืดอืดลืดอาดลาด
ไม่ลอยเปิด ไม่ลอยเนี่ย พี่คุณมินนี่เข้ามาดู พี่ขัดทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณนะครับสั่งได้เลยในตะกร้านะ ทั้งไฟเบอร์แล้วก็สครับ แต่งหน้าสวยๆสิไปเสนอรอของอยู่ค่ะ มีคนรอของ เดี๋ยวก็ฮอดทุกคนหรอก ได้ของมาแล้วนะคะชอบน้องมาก เนียนนุ่มไหมหมอพี่สั่งสครับลูกทุ่งแล้วนะคะขอบคุณนะครับพี่ รักปฏิหาร พี่รักปฏิหาร รักปฏิหาร ดูคนแต่งหน้า ถามว่าแต่งหน้าจะไปไหน คุณมินนี่ถาม
แต่งหน้าถ่ายคลิปเนี่ย
คุณมินนี่ถาม
แต่งหน้าถ่ายคลิป แต่งหน้านี่บ่ต้องไปไสดอกซุมื้อนี้ อยู่เรือน มันบังหน้าเขาเดะเพิ่นเอาไปไว้หน้าเพิ่น
ดอกสาวดี กับไอติม เอาย่องย่องย่องกันเลย ยักษ์ขึ้นมากเลยค่ะ
โอ๊ย เห็นบ่นี่